ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ Dmalt นมมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต
เด็กลองดีวันนี้เราจะมาทดสอบความฝันของน้องๆ ทีมบาสเกตบอลโรงเรียนวัดราชบพิตรพร้อมกับพี่ๆรับเชิญที่มาแอบเซอร์ไพรส์พร้อมด้วยภารกิจสนุกสนาน รับประกันรอยยิ้ม เด็กลองดี สนับสนุนโดย Dmalt นมมอลต์รสช็อกโกแลต
สวัสดีครับคุณผู้ชมและน้องๆทุกๆคนครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่วงเวลาที่เราจะพาน้องๆไปเล่นสนุกและเรียนรู้ไปด้วยกันกับรายการเด็กลองดี วันนี้ปฏิบัติการท้าท้าท้าทายแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt เราอยู่กันที่โรงเรียนชายล้วนโรงเรียนวัดราชบพิตรครับ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนใจกลางพระนครว่ากันว่าที่โรงเรียนนี้นะฮะเขาบอกว่ามีแก๊งนักเรียนตัวตึงอยู่ด้วยซึ่งความฝันของแก๊งเด็กลองดีในวันนี้นะฮะเขาอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักกับแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt กันดีกว่าครับไป
สวัสดีครับ
ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วมีคนมาทักผมว่าไม่ลองเล่นบาสด้วยหรอครับผมก็ลองเล่นแล้วก็ไปเจอปังปอนที่สนามครับเลยไปเล่นด้วยกันนะครับ
ตอนแรกก็ไปเล่นที่เป็นสวนใต้สะพานครับแล้วก็ไปเจอนโมครับพอมาเข้าโรงเรียนนี้ก็บังเอิญเจอกันครับก็เลยไปเป็นนักบาสด้วยกันครับ
ผมตอนแรกไม่รู้จักบาสพอเล่นปุ๊บมันก็สนุกแล้วก็พอเข้ามาโรงเรียนนี้รู้ว่ามีชมรมบาสก็เลยซ้อมมาตลอด
ผมอยากลองไประดับประเทศดูครับผมอยากลองว่าระดับประเทศมันเหนื่อยและลำบากแค่ไหนครับ
ผมอยากเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ ครับอยากกระโดดดังใส่ลีบรอนเจมส์ครับ
อยากเป็นนักบาสอาชีพเพราะว่าแบบเล่นบาสแล้วอยากไปให้สุดครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆแก๊งเด็กลองดีในวันนี้ค่ะ
เฮ้ยชิบะเฮ้ยชิบะ โอ้โห นี่ผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยถึงเวลาอันเหมาะเจาะแล้วนะครับไปพบกับแก๊งเด็กลองดีกับ Dmalt ทั้งสามคนกันเลยดีกว่าครับไปครับ นี่โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เชิญนี้เลยเรียงหน้ากระดานนี่เลยโอ้โหสูงเท่าผมเลยอะเป็นสายแบบว่า ดังนะใช่ไหมเพราะเราสูงด้วยใช่ไหมอ่า เรามีความฝันไหมทั้งสามคนว่าแบบว่า เราอยากจะไปแบบสูงสุดในจุดไหน
ก็น่าจะระดับโลกครับก็น่าจะระดับโลกครับ
อ่าระดับโลกเลยขอเทสฝีมือสักนิดนึงขอแค่คนละลูกเอาให้เข้าเมื่อกี้พี่เข้านะ ขิงไหมขิงไหม
เมื่อกี้พี่ฟุกเมื่อกี้พี่ฟุก
พี่เอ้ยเมื่อกี้พี่ฟุกเหรอ
ใช่ครับ
จริงพี่เล่นกีฬาไม่เป็นอ้าวเดี๋ยวเราลองดู center เลย center
โอ้โห
เอามา
ดูดูเราเราเรา
มา เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกือบแล้ว
ตื่นเต้นละ
ไม่กดดันนะไม่กดดัน
ไม่ได้กดดันแต่ยืนดู
เอามา เฮ้ย โอ้โห ถือว่าวอร์มที่ให้วอร์มเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ย เรามีนักบาสเกตบอลมืออาชีพมาแข่งขันเลยเป็นการแข่งขันแบบจำลองแล้วเขาเหล่านี้เขาก็จะมาให้ประสบการณ์ด้วยว่ากว่าที่เขาจะมาเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงรวมถึงเป้าหมายเนี่ยมันไปได้ไกลมากแค่ไหนถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเราขอเบิกตัวแขกรับเชิญทั้งสามคนของเรามาเลยครับเชิญครับ
ช่วงหน้าเราจะมาลุ้นกันว่าพี่ๆนักกีฬาทีมชาติทั้งสามคนนี้เป็นใครกับภารกิจทดสอบฝันของนักบาสเกตบอลเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ
เฮ้ย
ใหม่ Blue Hawaii จาก Hale's Blue Boy
ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเราขอเบิกตัวแขกรับเชิญทั้งสามคนของเรามาเลยครับเชิญครับ นี่ เฮ้ย เสื้อทีมชาติด้วยเอาแล้ว โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
โอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ยเอานี่นี่นี่ไปไปเรายืนนี่ โอ้โห โอ้โหส่งบาสให้เขาไปเลยเนี่ย ทีมชาตินะเพราะว่าเสื้อเขาบอกอยู่แล้วนะครับผมมีธงชาติโอ้โหคาดตรงกลางอกเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้นะครับผมนอกจากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะฮะเรายังมีการแข่งขัน Half Court Game นะครับผม
เติมฝันนักกีฬาในวันนี้เราจะให้แก๊งเด็กลองดีได้ทดสอบฝีมือกับพี่ๆด้วยเกมกระชับมิตรด้วยการแข่งขันบาสเกตบอลในกติกาครึ่งสนามหรือ Half Court Game มาดูฝีมือน้องๆกันค่ะว่าจะสู้พี่ๆได้สมศักดิ์ศรีแค่ไหน
เฮ้ย
ทักษะและฝีมือสมกับเป็นนักกีฬาทีมชาติจริงๆค่ะ ส่วนน้องๆแก๊งเด็กลองดีก็มีความเก่งสูสี สู้เต็มฝีมือไม่แพ้กัน ผลการแข่งขันอุ่นเครื่องมิตรภาพในแมตช์นี้ ทีมพี่รับเชิญเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง
เป็นไงเหนื่อยไหม พี่ๆแล้วโอ้โหเหงื่อไหลออกจากหน้ากากแล้วถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะเดี๋ยวเราให้เฉลยกันทีละคนเลยครับผมเริ่มที่ขวาสุดเลยฮะ
และพี่รับเชิญนักบาสเกตบอลตัวแทนทีมชาติคนแรกของเราในวันนี้ก็คือพี่บูมพงศกรเจียมสวัสดิ์ค่ะ
เริ่มต้นจากตอนที่อยู่โรงเรียนครับผมโค้ชที่สโมสรอาชีพครับได้มาเห็นฝีมือผมในการเล่นระดับโรงเรียนครับผมเลยดึงตัวผมมาในสู่เส้นทางการเป็นนักบาสอาชีพครับ
ไล่มาคนที่สองครับผม
ขอต้อนรับพี่รับเชิญคนที่สองพี่ทักษ์บัณฑิตจันทองอีกหนึ่งนักบาสเกตบอลทีมชาติและระดับสโมสรกับโค้ชของสถาบัน Shoot It Academy
ก็เริ่มต้นด้วยการชอบบาสครับและอยากเป็นนักกีฬาอาชีพก็เลยมาคัดครับแล้วก็ได้ติดเป็นนักกีฬาสโมสรอาชีพครับผม
คนสุดท้ายครับ
ขอต้อนรับพี่กี้จตุพลสุภาพอีกหนึ่งนักบาสเกตบอลอาชีพที่มาร่วมสนุกและให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ
ส่วนผมนะครับเริ่มจากเพื่อนชักชวนเข้ามาเล่นครับแล้วก็มีโค้ชในมหาวิทยาลัยเห็นว่าตัวสูงก็เลยดึงเข้ามาเล่นจนถึงระดับสโมสรครับ
เป็นไงน้องๆวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อึ้งครับอึ้งครับ
อึ้งอึ้งเลยเหรอเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราสู้คือแบบเราสู้เต็มที่มากเลยนะเออถือว่าสุดยอดมากเลยอ่ะเป็นไงรู้สึกไง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวไงน่ากลัวตรงไหนไหนมานี่ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยเนี่ย ดูสิ น่ากลัวยังไง พี่เขาอะเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพเนี่ยเราอะอยากจะได้ความรู้อะไรจากเขา
อยากรู้ทักษะการเล่นเซนเตอร์ครับอยากรู้ว่าระดับประเทศมันเล่นยังไงบ้าง
ตำแหน่งเซนเตอร์เป็นตำแหน่งที่ต้องปะทะ กับผู้เล่นตัวใหญ่ค่อนข้างบ่อยครับก็ต้องฝึกทำร่างกาย weight training บ่อยๆแล้วก็ฝึกจังหวะขาให้ดีที่สุดครับ
แบบอยากรู้ว่าเขาที่ซ้อมกันยังไงซ้อมหนักหรือเปล่าครับ
ฝึกซ้อมก็คืออาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับก็ประมาณสองถึงสามชั่วโมงก็ซ้อมวิ่งซ้อมวิ่งซ้อมแผนแล้วก็ ซ้อมชูตอะครับก็คือเราก็จะซ้อมอย่างนี้อยู่ตลอด เพื่อทำร่างกายให้มีสภาพที่พร้อมในการแข่งขันครับ เพราะว่าบาสเกตบอลเราจะเล่นสี่ quarter ประมาณ สี่สิบ นาทีครับ
อ๋อ
ใช่ ต้องใช้แรงในการวิ่ง
เงี้ยเราแบบว่าเรื่องอาหารเนี่ยเรามาต้องต้องเปลี่ยนไหมหรือว่าต้องเพิ่มหรือลดอะไรยังไงไหมหรือว่าปกติเลย
ก็ต้องเปลี่ยนครับต้องควบต้องควบคุมอาหารด้วยครับ
ก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม อ๋อมีมากกว่าที่ต้องฝึกบาสเกตบอลธรรมดานะ
อยากติดทีมชาติต้องทำงาน
เอ้าอยากติดทีมชาติต้องทำยังไงอันนี้ถามเผื่อน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ที่สแตนด้วยนะ
ก็ขยันฝึกซ้อมครับก็มีวินัยกับตัวเอง แล้วก็เวลาแข่งเวลาเล่นพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองได้มากที่สุดครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย ถ้าเกิดมีแมวมองของทีมชาติเขาไม่เห็นเขาจะได้เห็นว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้างอ่าสามารถไปช่วยในทีมชาติได้ยังไงเขาก็จะเรียกตัวแล้วดึงตัวเราไปเองครับ
อ่า อ๋อ ก็คือไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเราถ้ามีโอกาสได้แสดงศักยภาพเราก็ต้องเต็มที่เลยแต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้น้องๆได้โชว์ศักยภาพน้องๆก็โชว์ได้เต็มที่มากเลยนะทุกคนคือแบบสู้ไม่ถอยมากเลยนะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะทั้งสามคนเดี๋ยวเด็กลองดีนะฮะจะได้ทำภารกิจที่แท้จริงนะฮะซึ่งภารกิจของเราวันนี้นะฮะมีสองภารกิจด้วยกันซึ่งจะเป็นภารกิจที่จะได้ชิงทุนการศึกษาแล้วเกมนี้นะฮะน้องๆทั้งสามคนจะต้องแข่งกันนะครับก็คือเกมเดินหน้าหรือหยุดนิ่งครับ
เดินหน้าหรือหยุดนิ่ง เกมนี้แก๊งเด็กลองดีจะต้องเลี้ยงลูกบาสพร้อมกับฟังคำสั่งสัญลักษณ์ว่าให้เดินหน้าหรือหยุดนิ่ง ถ้าใครทำผิดจากคำสั่งก็จะต้องออกจากเกมทันที ซึ่งน้องๆทั้งสามจะต้องพยายามเดินหน้าเลี้ยงลูกบาสให้ไปถึงกลางสนามให้สำเร็จอย่างน้อยหนึ่งคนเพื่อผ่านภารกิจนี้ค่ะ
เอา กติกาอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้หยุด อันนี้เดินหน้าโอเค เริ่ม
มาลุ้นกันว่าในเกมแรกเกมนี้น้องๆจะรอดกันหรือเปล่า
เดินหน้า เดินหน้า หยุด
คำสั่งนี้น้องๆถึงกับหยุดนิ่งเป็นหุ่นกันเลยค่ะ
เอ อไหวพริบดีหยุด <laughs> สนุกดีอ่ะหยุด เดินหน้า หยุด เดินหน้าหยุด ขยับหรือเปล่าตรงกลางอ่ะเมื่อกี้
ขยับแบบนี้ก็ต้องตกรอบเลยสิคะ
ถือว่าขยับนะไม่ได้นะเอาออกเลยไปยืนกับกับพี่ๆเลยยืนกับพี่ๆเออโอเคนะครับตั้งสมาธินะ หยุด หยุด เดินหน้า หยุด เดินหน้าหยุด เดินหน้าหยุด เอาเอาเฮ้ยไอ้ไวมากเลยอะปกติเป็นไงบ้างฮะเรียนเหนื่อยไหม อ่ะนี่โอเค ยังได้อยู่ เดินหน้า หยุด หยุด อ้าวอย่าวู่วามอย่าวู่วาม ลองดูสิ เดินหน้า หยุด เดินหน้าหยุดเฮ้ยไปถึงแล้วอ่ะ หยุด หยุด หยุดหยุดหยุดเฮ้ย เดินหน้า หยุด อ้าวขอบคุณครับ โอ้โห เก่งเก่งไม่รอด โอ้โหเมื่อกี้เชียร์สุดใจเลยนะผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อกี้ภารกิจแรกถือว่าผ่านไปแล้วแต่ว่าภารกิจที่สองเนี่ยจะได้แข่งกับพี่ๆทีมชาติด้วย ภายใต้เกมที่ชื่อว่า Lay Up Race
ศึกชิงลูกบาส Ray Up Race แก๊งเด็กลองดีปะทะพี่ๆรับเชิญ เกมนี้น้องๆจะต้องส่งตัวแทนมารอบละหนึ่งคน เพื่อดวลกับพี่ๆ โดยวิ่งแข่งกันเพื่อเข้าไปเอาลูกบาสที่กลางสนาม และเลี้ยงเพื่อเข้าไปชูตให้ลงแป้น ถ้าน้องๆสามารถเอาชนะพี่ๆได้ จะถือว่าผ่านภารกิจโดยสมบูรณ์ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเกมที่สอง ในภารกิจแรกนี้ เราเปิดโอกาสให้พี่รับเชิญได้ติวเสริมทักษะ แนวทางของการเล่นบาสเกตบอลให้กับน้องๆ เพื่อเป็นอาหารสมอง และเสริมแรงบันดาลใจให้กัน แบบตัวต่อตัวเลยล่ะค่ะ
เราอยาก speed ต้นเร็วหรือว่าเราอยากมีแรงในการวิ่งครับเราก็ต้องซ้อมวิ่งซ้อม speed ซ้อมออกตัวเนี่ยครับ
อันนี้ต้องต้องฝึกซ้อมประจำเลยครับ เพราะว่าขนาดพวกพี่ซ้อมถึงวันนี้พวกพี่ก็ยังต้องฝึกฝึก layup เพื่อไม่ให้พลาดครับ
เวลาตื่นเต้นก่อนแข่ง ก็ไม่เป็นไรทำตัวสบายๆเพราะทุกคนก็ตื่นเต้นกันหมดเวลาแข่งครั้งแรกพี่ก็เคยตื่นเต้นเวลาแข่งทีมชาติครั้งแรกถ้าเกิดสมมุติเราทำลูกทำแต้มได้สักครั้งหนึ่งหรือว่าป้องกันก็ได้เราความมั่นใจเราเริ่มมาทีนี้ความความตื่นเต้นความตึงเครียดของเรามันก็จะหายไป
นอกจากคำแนะนำ พี่ๆรับเชิญก็ได้ร่วมลงมือฝึกซ้อมให้กับน้องๆด้วยค่ะ และเมื่อทุกคนพร้อมลงสนาม เรามาติดตามภารกิจในเกมนี้กันว่า น้องๆจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่
เอามาเสียงหน่อย โอ้โห มาสู่เกมที่สองนะครับทีมแรกตอนนี้ประจำจุดเรียบร้อยแล้วเกมจะเริ่มด้วยเสียงนกหวีดของผมนะครับ
เมื่อนกหวีดเริ่มพี่ทักพี่รับเชิญก็สามารถ sprint เพื่อแย่งลูกบาสไปได้ และในการ layup ก็สามารถทำคะแนนนำไปได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ
สตาร์ทเร็วมากหนึ่งศูนย์ เอาละไปสู่รอบสองเลยนะครับพี่ประจำจุดแล้วครับขอเสียงหน่อยลูก ฟังเสียงนกหวีด
รอบนี้น้องปังปอนอาศัยความตัวเล็กที่รวดเร็วกว่า แย่งบอลไปได้ แล้วก็สามารถ layup ลงแป้นได้อย่างสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
สวยงามมากเลยอ่ะโอ้โห สวยงามมากนี่ เป็นไงเล่าคู่สุดท้ายนะครับผมประจำจุดครับหลังเสียงนกหวีด
รอบนี้ชี้ชะตา น้องนโมกับพี่กี้ ใครจะทำคะแนนให้กับทีมไปได้ ต้องมาลุ้นกันค่ะ รอบนี้น้องนโมคว้าแย่งบอลมาได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็เลี้ยงผ่านเพื่อ layup เข้าแป้นไปได้อย่างสวยงามค่ะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ภารกิจที่สองนี้ชัยชนะตกเป็นของแก๊งเด็กลองดี ฉะนั้นโรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับรับไปเลยนะครับทุนการศึกษาจากนมดีโม เป็นไงความรู้สึก เฮ้ย
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ตื่นเต้นนะ
ความรู้สึกแรกตอนเจอพี่เขาคือ น่ากลัว
อะไรนะ
น่ากลัวเขาตัวใหญ่กว่าเยอะ
น่ากลัวน่ากลัวตรงไหนพี่เขายิ้มตลอดรายการเลยนะจริงๆดูดิเออ
ไม่กลัวเขาตอนตอนเล่นกลัวเขาชนติวกลัวเขาชนติว
ต้องกลัวก็ชนปิวถามพี่ๆทีมชาติดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ดีใจครับที่ก็ได้เห็นอนาคตของชาติ
ครับ
ก็คือเป็นกำลังใจให้น้องๆในการเล่นกีฬาครับ ก็ขอมีความตั้งใจขยันฝึกซ้อมแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับ
ครับก็ดีใจครับที่เห็นน้องๆตั้งใจฝึกฝึกซ้อมกันมาแล้วก็มาเล่นทีมกันในวันนี้ก็เห็นศักยภาพของน้องๆก็อยากให้น้องๆขยันฝึกซ้อมเพื่ออนาคตจะได้ติดทีมชาติครับ
เออนี่ไงบอกทำยังไงให้ติดทีมชาติใช่ไหมนี่ขยันฝึกซ้อมไว้
ได้มาเห็นน้องๆ เห็นน้องๆมีฝีมืออย่างนี้ ถ้าเกิดขยันฝึกซ้อมไปเรื่อยๆ พี่คิดว่าน้องเป็นนักบาสอาชีพได้ง่ายๆแน่นอนครับผม
ทุนการศึกษาก็ได้กำลังใจก็เต็มเปี่ยมโอ้โหเอาละฮะงั้นช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะแต่ว่าช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งภารกิจส่งต่อน้ำใจนะครับผมสามารถมอบทุนสนับสนุนจากนมดีมอลให้กับที่ไหนก็ได้ที่น้องๆอยากมอบให้พักกันสักครู่ครับ เอ้
ในช่วงหน้าแก๊งเด็กลองดีจะเปลี่ยนลุคนักกีฬามา cover dance เรียกคะแนนจากเพื่อน เป็นกำลังใจให้แก๊งเด็กลองดีกันนะคะ หลังโฆษณาค่ะ สนับสนุนโดย นมดัชมิลซีเล็คเต็ด ภารกิจที่สอง Bas Boy Cover Dance
เอาละ มาถึงภารกิจสุดท้ายของเรา เห็นยืนเรียงหน้ากระดานแบบนี้ น้องๆจากทีมบาสเกตบอลเขามารวมตัวกับน้องๆสามคนตอนแรกแล้วนะ ซึ่งภารกิจของเรานะฮะจะต้องให้น้องนะฮะเต้น cover และ cover dance นี้จะต้องโดนใจกรรมการฝั่งนี้รวมถึงพี่ๆทีมชาติด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าน้องๆทำภารกิจได้สำเร็จน้องๆจะสามารถมอบเงินสนับสนุนจากนมดีมอลให้กับที่ไหนก็ได้ น้องๆเลือกยังเอ่ยว่าอยากมอบเงินให้ใคร
เลือกแหละครับ
เลือกแล้วอ่ามอบให้ใครฮะ
ชมรมบาสเกตบอลโรงเรียนวัดราชบพิตรครับ
นี่ โอ้โห สนับสนุนในองค์กรเลยนะ โอ้โห เก่งมากเก่งมาก เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นนี่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะ ใช่ไหม อ๋อได้ข่าวว่าเตรียมตัวการเต้นมาแล้ว
สำคัญครับ
บาสตัวตึงเหมือนกัน เต้นก็ตึงพอกันอ่าจะเป็นยังไง ไปชมไหม โอ้โห เอาตบมืออีกทีนึงโอ้โห ให้กำลังใจเพื่อน เป็นไง เมื่อกี้ท่าเต้น ค่อนข้าง contrast กับบทบาทที่เขาเป็นนะอ่า ตอนนี้เต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ คณะกรรมการของเราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนมีคนละ ห้า คะแนนนะฮะ ถ้าเกิดว่าน้องๆทีมนี้ได้คะแนนทั้งหมด แปดสิบ คะแนนขึ้นไป น้องๆก็จะได้เงินสนับสนุนจากนมดีมอลให้กับชมรมบาสเกตบอลไปเลย เอาล่ะ ก่อนลงคะแนนนะฮะ ลุ้นนิดนึงเอาหันหลังหน่อย turn around เออโอเค คราวนี้แหละครับ คณะกรรมการเชิญลงคะแนนได้เลยครับ
มาลุ้นคะแนนจากพี่ๆและเพื่อนๆกันค่ะ ว่าภารกิจนี้แก๊งเด็กลองดีจะทำสำเร็จหรือไม่
ตอนนี้ กรรมการลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ turn around โอเค เดี๋ยวเราเชิญพี่ๆทีมชาติทั้งสามคนมาร่วมลุ้นและนับคะแนนกันนะฮะ พี่ๆเชิญนะฮะ เราจะเอาติ๊กถูกไปใส่นี้เพิ่มไม่ได้นะครับ เอาลองดูสิฮะ กล่องกากบาทก่อนนะฮะ ว่าคะแนนที่โหวตว่าไม่นะฮะ มีเท่าไหร่ ถ้าเกิน ยี่สิบ ถือว่าไม่ได้นะฮะ โอเค เริ่มเลยครับ มีไหม มีอ่ะ อ้าวห้าอ้าว สิบ อ้าว ไม่มีแล้ว อ้าวถือว่าภารกิจนี้ผ่านนะครับ เป็นเอกฉันท์นะฮะว่าภารกิจนี้สำเร็จและได้ทุนสนับสนุนจากนมดีมอลให้แก่ชมรมบาสเกตบอลของโรงเรียนวัดราชบพิตรไปเลย โอ้โห นอกจากนี้นะฮะเรามีด้วยผลิตภัณฑ์นมดีมอลมอบให้กับน้องๆด้วยครับเออเอาละโอ้ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ทั้งทีมเลย
สนุกที่ได้เล่นกับพวกพี่ๆเขาครับ
ดีใจครับที่ได้เจอพี่เขา
ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เจอพี่เขาไม่รู้ว่าจะได้เจอ
อ่าโหวันนี้ได้เจอแบบว่ามืออาชีพของจริงนะฮะพี่ๆช่วยฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ น้องๆที่ดูทีวีอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
น้องๆคนไหนนะครับที่มีความตั้งใจ อยากจะเล่นกีฬาหรือว่าอยากจะทำอะไรก็ตามก็แค่อดทนขยันครับตั้งใจทำให้เต็มที่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะประสบความสำเร็จครับผม
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะขึ้นมาเล่นระดับอาชีพหรือว่าจะเป็นทีมชาติก็ตามนะครับก็อยากให้ขยันฝึกซ้อมมีวินัยให้มากๆนะครับ
ส่วนใครที่มีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาหรือว่าอยากทำสิ่งต่างๆนะครับที่ตัวเองชอบก็อย่าเพิ่งล้มเลิกความฝันของตัวเองง่ายๆนะครับผมตั้งใจทำวันนี้อาจจะไม่ได้แต่วันข้างหน้าพี่เชื่อว่าทำได้
โอ้ตบมืออีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้นะฮะสนุกมากเลยแล้วก็ กำลังใจนี่ล้นปลีเลยนะน้องๆนะในวันนี้นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆนักบาสเกตบอลมืออาชีพทีมชาตินะฮะพี่บูมพี่กี้แล้วก็พี่ทักนะครับผมขอบคุณครับ อ่า แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องๆแก๊งเด็กลองดีกับดีมอลคณะครูอาจารย์และเพื่อนๆน้องๆนักเรียนนะฮะที่มาร่วมชมร่วมเชียร์และให้คะแนนจากโรงเรียนวัดราชบพิตรและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะต้องขอขอบคุณดีมอลนมมอลสกัดรสช็อกโกแลตผู้สนับสนุนรายการเด็กลองดี โอ้โหและเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะในวันจันทร์เวลาหกโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี เพื่อไปตามหาและเติมฝันดีๆให้กับน้องๆแก๊งเด็กลองดีกับดีมอลวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเด็กลองดีจะพาไปเติมฝันของน้องๆที่อยากร้องเพลงลูกทุ่งใครอยากร้องอยากเต้นอยากเป็นลูกทุ่งไอดอลจันทร์หน้าพบกันให้ได้นะคะ
ไปเริ่มเกมกันเลยครับใบ้คำด้วยท่าทาง อ่ะเอ๊บ <laughs> ขิงบอก
เด็กลองดี